ร้านค้าได้อะไรเมื่อเข้าร่วมกับมูมอล สมมุติว่าร้านของท่านมียอดขาย หนึ่งแสน บาทต่อเดือน ถ้าวันนี้เราจัดโปรโมชั่นลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าเข้ามากินลดให้ลูกค้า เราไม่ได้คืน ยอดขาย หนึ่งแสน ให้ลูกค้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เราได้ แปดหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าเราเอาร้านเข้าร่วมกับมูมอล จัดโปรโมชั่นร่วมกับมูมอล เรามีโอกาสได้ จี พี ตรงนี้กลับคืนมา มูมอลคืออะไร มูมอลคือแอปพลิเคชันซื้อของออนไลน์ผ่านมือถือ มีระบบการทำงานดังนี้ หนึ่ง สมัครผ่านลิงก์ สอง ซื้อสินค้า หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี สาม ได้รับลิงก์แนะนำ สี่ แชร์ลิงก์ ห้า ลูกค้าซื้อสินค้า หก ลูกค้าจ่ายเงินและยืนยัน เอ็ม พี เจ็ด ลูกค้าได้ส่วนลด แปด คุณได้ส่วนแบ่ง เก้า บริษัทส่งสินค้าให้ลูกค้า นอกจากสินค้าแล้ว ยังมีร้านค้าที่เข้าร่วมกับมูมอล เช่น พิซซ่าฮัท ห้องอาหารสีฟ้า กาแฟเมสโซ่ วิลล่ามาร์เก็ต แม่ศรีเรือน ร้านกาแฟ ร้านกุ้ยช่าย ร้านตัดผม ก็สามารถเข้าร่วมได้เช่นกัน สอง วิธีการใช้ อี Voucher ซื้อสินค้า ร้านค้าที่เข้าร่วมกับมูมอล จะกำหนดราคาของ อี Voucher ควบคู่กับสินค้าหรือบริการ เช่น ร้านอาหารแห่งหนึ่งกำหนดราคา อี Voucher เป็น หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท และ สี่ร้อย บาท จะมีขั้นตอนในการใช้ อี Voucher ดังนี้ หนึ่ง ลูกค้าใช้บริการ สอง ลูกค้าซื้อ อี Voucher จากแอปในราคาที่ใกล้เคียงการใช้จ่าย สาม ลูกค้ากดที่ อี Voucher ที่มีอยู่ แล้วกดเปิดใช้กดตกลง แอปจะสร้าง คิว อาร์ Code ออกมา ร้านค้าสแกน คิว อาร์ Code นั้นเป็นการรับชำระเงิน ส่วนที่ขาดอาจชำระเป็นเงินสดเพิ่มเติม การรับเงินของร้านค้าจะเป็นช่วงๆ คือมูมอลจะส่งรายการที่ลูกค้าใช้จ่ายมาให้ก่อน เมื่อร้านค้ายืนยัน มูมอลจะจ่ายเงินคืนให้ร้านค้าตามช่วงเวลา วันนี้ที่มานำเสนอเรื่อง e-voucher ให้ท่าน เพราะต้องการให้ท่านเป็น partner กับมูมอล และมี e-voucher ให้ลูกค้านำมาใช้ชำระค่าบริการได้ สาม สิ่งที่ร้านค้าจะได้รับ ก่อนอื่นท่านต้องสมัครเป็นเพเซอร์ ผ่านลิงก์ของผู้แนะนำ และซื้อสินค้า หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน จึงได้ลิงก์แนะนำ และเปลี่ยนลิงก์แนะนำนั้นเป็น คิว อาร์ Code นี่คือ คิว อาร์ Code ที่ทางร้านของท่านจะได้รับ สิทธิประโยชน์ของทางร้านค้าเมื่อเข้าร่วม นอกจากเพิ่มลูกค้า เพิ่มยอดขาย เพิ่มการมองเห็น ยังมีสิทธิประโยชน์อื่นๆ ตัวอย่างถ้ายอดขาย หนึ่งแสน บาท จี พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นห้าพัน มูมอลเอาไปคิดเป็นคะแนนแบ่งกันสามฝ่าย ลูกค้า ร้านค้า และมูมอล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้คิดเป็น หนึ่งพันแปดร้อย คะแนน ส่วนแรกลูกค้าได้ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก บาท ร้านค้าจะได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท ยังมีคะแนนเหลือเป็นค่าแฟรนไชส์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คะแนน หมายเหตุ หนึ่ง คะแนนคือ หนึ่ง มูพอยต์ หรือ หนึ่ง เอ็ม พี เท่ากับ สี่จุดสามห้า บาท ลูกค้าทั้งหมดที่กินกับร้านเรา เมื่อเขาสแกน คิว อาร์ Code นี้แล้ว ระบบจะจดจำว่าเขาจะเป็นลูกค้าของเราตลอดชีวิต โดยล็อกอินผ่านมือถือ กรอกเบอร์โทรศัพท์ ยืนยันตัวตนผ่าน โอ ที พี แล้วเลือกซื้อ e-voucher ของร้านเพื่อจ่ายเงิน พอระบบจดจำไว้แล้ว ลูกค้าเหล่านี้ไปซื้อสินค้า กินข้าวแกง กินก๋วยเตี๋ยว เคี้ยวพิซซ่า วิลล่ามาร์เก็ต จากร้านค้าอื่นที่เข้าร่วมกับมูมอลเหมือนกัน เราก็ได้เงินคืนอีก ช่วงนี้เปิดให้ร้านเข้าร่วม ตอนนี้มีแค่ หนึ่งร้อยสิบห้า ร้าน อนาคตทั่วประเทศจะเป็นหลักหมื่น วันนี้ร้านเราเข้าร่วมก่อน ให้ลูกค้าโหลดแอป ก็จะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ร้านค้าก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยังเหลือคะแนนเป็นค่าแฟรนไชส์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คะแนน โดยที่เราไม่ต้องลงทุน ถ้าไปแนะนำเจ็ดร้าน สปากาแฟ คาแคร์ ชาชัก ซักผ้า หน้าขัดตัดผม ร้านเราก็จะได้รับส่วนแบ่งจากค่าแฟรนไชส์ของแต่ละร้านที่ได้รับอีกด้วย มีโอกาสในการรับรายได้สามชั้นลึก เมื่อแต่ละร้านแนะนำร้านค้าอีกเจ็ดร้านมาเข้าร่วมกับมูมอล รีบสมัครเป็นพาร์ทเนอร์กับมูมอลวันนี้ โปรดติดต่อผู้ที่ส่งวิดีโอนี้มาให้ท่าน เพื่อขอลิงก์สมัครเป็นเพเซอร์ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมใช้อย่างนี้ดีแล้วคิดว่าตรงนี้
คุณพี่ว่านะคะ ว่าแม่ซ่องผู้หญิงคนนั้นเขาน่าสงสารมาก น้องอยากหาทางช่วยเหลือเขานะคะ คุณพี่คิดว่าน้องควรจะทำยังไงดีคะ?